เรื่องจริง Night Life ช่วงสุดท้ายของเรื่องจริง Night Life มั่นใจนะครับว่าโอ้ยหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่สาวใหญ่สาวเล็กนี่นอนหลับฝันดีกันแน่นอนกับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้คิม
ครับ
จากนี้วางแผนชีวิตต่ออย่างไร
คือแน่นอนในในปีหนึ่งปีข้างหน้าครับผมเราต้องรับบทบาทเป็น Mister International ครับผมก็จะมีในการเดินทางไปหลาย ๆ ประเทศครับผมไปเป็นกรรมการไปพบปะผู้คนบ้างครับผมแล้วก็แน่นอนเราก็จะทำในส่วนของ
อืม
ซี เอส อาร์ มากขึ้นครับผมก็ช่วยเหลือสังคมไปอาจจะเป็นพูดคุยให้แรงบันดาลใจกับเยาวชนรุ่นใหม่ครับผม
อืม
แล้วก็แน่นอนในอนาคตผมก็วางไว้แบบเอออาจจะมีธุรกิจของตัวเองครับผม
นั่นคือเกี่ยวกับคอมบ้างกับกับ
ก็มี คุยกับใช่ครับผมก็มีด้านนั้นด้วยแล้วก็อาจจะมีขายของอะไรเงี้ยครับ
computer engineer ไหม แม่แต่ยังไม่ได้วางเส้นว่าจะมีคู่ชีวิตเมื่อไหร่
ใช่ครับผมก็ยังครับผม
เพราะเรายังไม่ได้มองหรือพ่อแม่บังคับ
<laughs> คุณแม่ก็บอกว่าทำงานก่อนครับผมตอนนี้โฟกัสที่งานให้มีแบบรากฐานของตัวเองให้แบบมั่นคงมากกว่านี้ก่อน
แต่แม่เขารู้ใช่ไหมเรายี่สิบสี่แล้วเนี่ย
ครับผมรู้แล้วครับผม <laughs> เอาดีบางวันผมก็รู้สึกเหมือนสิบแปดอยู่เลยครับ
<laughs> นี่อีกหน่อยแม่ถ้าเจอพี่คงเกลียดขี้หน้าพี่แน่ <laughs> คุณผู้ชมครับสังเกตได้นะครับว่าผู้ชายคนนี้มุ่งมั่นและเป็นนักสู้ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองด้วยไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนกีฬาเรียนทุกเวทีที่ประกวดถ้าน้องๆได้มาดูเรื่องราวของพี่คิมในคืนนี้อยากให้เขาได้อะไรกลับไป
คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้เรียนรู้อะไรสักอย่างครับนิดหน่อยอาจจะเป็นแค่แบบเรื่องว่าเอ้ยโอกาสเนี่ยมันไม่ได้มาง่ายๆนะผมถ้าเกิดมันมาแล้วเนี่ยเราต้องรีบคว้ามันไว้ครับผมและอีกอย่างคืออาจจะมอง
จริง
journey ของผมแบบเส้นทางของผมเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตด้วยซ้ำครับผมเพราะว่าหลังจากที่ผมประกวดเสร็จเนี่ยก็ได้มีข้อความหลายจากหลายๆคนนะครับว่าเออแบบเออคุณเป็นแรงบันดาลใจให้ผมใช้ชีวิตเลยนะแบบ
อืม
เออแบบคุณเป็นแรงบันดาลใจให้ผมแบบอาจจะเข้าประกวดอะไรเงี้ยผมคือผมรู้สึกว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้มันสำคัญจริงๆอ่ะเราอาจจะเป็นแบบแรงบันดาลใจให้กับใครคนอื่นคนหนึ่งที่แบบอาจจะแบบชีวิตตกต่ำเศร้ามากครับผมแต่แบบพอเห็นผมอาจจะแบบเฮ้ย
อืมอืม
สู้ดีกว่าอาจจะแบบเราอาจจะมีวันหนึ่งคล้ายๆเขาก็ได้อะไรเงี้ย
เออ เขาทำได้เราก็ต้องทำได้
ใช่
ดีมาก
แอนนาเสือ factor ครับ
นี่ เอาอย่างนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ให้กล้องหนึ่ง
<laughs>
สอง สามและสี่เลยนะ
ครับผม
เปิดโอกาสอยากจะบอกกับแฟนๆอยากจะขายของอะไรจัดไปคิม
ครับผมก็จริงๆแล้วก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆนางงามนะครับแฟนคลับผมเองนะครับที่คอยสนับสนุนคอยส่งกำลังใจให้ผมตลอดเวลาคือถ้าผมไม่มีทุกคนผมก็ไม่สามารถมาถึงจุดๆนี้ได้จริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเลยจริงๆแล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่นะครับที่คอยสั่งสอนแล้วก็ส่งผมให้เรียนรู้และกลายเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นอยู่ณวันนี้เช่นกันครับผมและอีกอย่างนะครับก็ฝากผลงานนะครับผมของผมด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ละครครับก็สามารถติดตามได้ผ่านโซเชียลมีเดียของผมครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
และคืนนี้ต้องบอกว่าทีมงานเรื่องจริงนะของเราเนี่ยขอเป็นกำลังใจแล้วกันและขอให้ทุกเส้นทางที่เราเลือกเนี่ยมันไปได้สดใส
ครับผม ครับ
ขอบคุณคิมมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่พีเค
คุณผู้ชมครับเรื่องจริงนะไลฟ์หมดเวลาลงแล้วนะพบกันใหม่คืนวันเสาร์หน้าสี่ทุ่มครึ่งช่องเจ็ด เอช ดี คืนนี้หลับฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ครับ